บอนสีหงส์ดรุณ บอนสีที่คอสามก๊กตามหา บอนสีที่จำต้องมี เราไปดูกันค่ะ หงส์ดรุณ เป็นปราชญ์ที่ฉลาดหลักแหลมในสามก๊ก สามารถวางอุบายให้ทัพเรือ ให้โจโฉแตกพ่าย บังทองหรืออีกชื่อหนึ่งหงส์ดรุณ บังทองได้เสียชีวิตที่เนินหงล่วง เพราะชื่อหงส์ดรุณ หามาปลูกกันนะคะ บอนสีสวยๆ บอนสีหงส์ดรุณค่ะ